All New นะครับ Yaris 2023 นะครับ ในรุ่น Premium เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับ ความสดใหม่ของ New Yaris นะครับ 2023 กัน ก่อนอื่นเลยนะครับ เราสังเกตเห็นด้านหน้าไฟหน้านะครับ ก็คือกันชนด้านหน้าใหม่ ไฟหน้าใหม่ให้สังเกตที่ไฟหน้า เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟให้ดูนะครับ ไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED นะครับ ไฟสูงไฟต่ำนะครับ อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ พร้อมกับไฟหรี่นะครับ เป็น LED ส่วนไฟเลี้ยวเป็นหลอดไส้อยู่ ในการดีไซน์ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าดีไซน์ค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวนะครับ แล้วก็ลงตัวครับทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น มาพร้อมกับกันชนด้านหน้านะครับ เป็น two-tone นะครับ สีเดียวกับตัวรถพร้อมกับตัดสีดำนะครับ เป็นสีดำเงา ส่วนช่องระบายอากาศนะครับ เป็นแบบรังผึ้งขนาดใหญ่ พร้อมกับแถบโครเมียม ตรงลิ้นกันชนด้านล่างครับทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น แล้วก็ในรุ่นพรีเมียมนะครับ โลโก้ Toyota จะเป็นแบบอะคริลิกนะครับ เป็นโลโก้ใส ซึ่งด้านหลังนะครับจะมีเรดาร์นะครับ ซึ่งใส่ระบบนะครับ Toyota Safety Sense เข้ามานะครับสองระบบก็คือเตือนก่อนการชนนะครับ แล้วก็เตือนออกนอกเลนนะครับ แล้วก็กล้อง 360 องศานะครับ ในรุ่นพรีเมียมนะครับจะใส่เข้ามาเลยนะครับพรีเมียมแล้วก็พรีเมียม S นะครับ เป็นกล้องมองรอบคันนะครับอ่ะเดี๋ยวพามาชมด้านข้างนะครับ ในส่วนด้านข้างล้อนะครับ ล้อดีไซน์ใหม่นะครับ เป็นล้อสีดำปัดเงานะครับ two-tone อันนี้ใส่มาให้ทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ ตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะครับ จนถึงรุ่น Premium S นะครับ เป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับ ลายสปอร์ตเลยนะครับ เป็นแม็ก two-tone แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ถ้าในรุ่นพรีเมียมเขาจะใส่กล้อง 360 องศามาให้นะครับ ก็คือกล้องรอบคันที่กระจกมองข้าง แล้วก็กระจกข้างจะเป็นสีดำ ถ้าในรุ่นสปอร์ตยังเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ในส่วนตัวโครงสร้างเองนะครับ ก็เป็นโครงสร้างนิรภัย GA นะครับ ช่วยดูดซับแรงกระแทกจากกันชนด้านหน้าด้านข้างครับทำให้ผู้โดยสารปลอดภัย แล้วก็ในส่วนของระบบความปลอดภัยครับ เรายังมีกล้องบันทึกภาพหน้ารถมาให้นะครับ ซึ่งติดตั้งในเกรดพรีเมียมขึ้นไปนะครับ ถ้าในรุ่นสปอร์ตถ้าใครอยากได้ก็สั่งติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ถ้ากล้องบันทึกภาพหน้ารถอย่างเดียวครับ 4,990 ถ้าหน้าหลังครับราคา 6,000 บาทนะครับ ช่วงล่างนะครับ ด้านหน้าอิสระ MacPherson Strut นะครับ ด้านหลังก็เป็น torsion beam นะครับช่วงล่างนะครับนุ่มนวลนะครับ ยึดกับถนนเป็นเยี่ยมนะครับ ในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับ เชื้อเพลิงรองรับ E20 ครับโซฮอครับ 95 หรือออกเทนที่มากกว่านั้นนะครับ เติมได้เลยนะครับ ในส่วนถังน้ำมันครับจุได้ 42 ลิตรนะครับ เดี๋ยวพามาชม ฝั่งด้านนี้กันนะครับ ส่วนด้านท้ายนะครับมีการดีไซน์แล้วก็ออกแบบใหม่กันชนด้านท้ายนะครับ เราจะสังเกตเห็นตรงมุมด้านข้างนะครับ จะมี แถบริ้วนะครับแล้วก็มีสีดำครับเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถแล้วก็กันชนใต้กันชนด้านล่างนะครับจะดีไซน์เป็นลาย Kevlar มาให้เลยนะครับใส่มาทุกเกรดรุ่นพร้อมกับฟินนะครับสี่จุดทำให้รถดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นเสาการ์ดนะครับเสาการ์ดเป็น shark fin นะครับหรือว่าเสาการ์ดแบบครีบฉลามอันนี้ใส่มาในทุกเกรดรุ่นเลยนะครับส่วนภายในนะครับ แน่นอนครับภายในก็ ครับยังเหมือนเดิมนะครับใส่ของได้นะครับใส่ของได้แล้วก็พับเบาะครับแยก 40-60 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปิดนะ ครับ ในส่วนของนะครับเขาเรียกว่าชุดปะลมยางฉุกเฉินนะครับอันนี้จะใส่มานะครับในรถยาริสแล้วก็เอทีฟนะครับอันนี้คือใส่มาให้เลยนะครับเพราะว่าไม่มียางอะไหล่ให้นะครับส่วนตัวไฟท้ายเองนะครับไฟท้ายยังดีไซน์เดิมนะครับยังไม่มีการปรับเปลี่ยนเพราะว่าไฟท้ายเราค่อนข้างที่จะสวยอยู่แล้วนะครับมันจะมีไฟ light guiding นะครับไฟเบรก LED เดี๋ยวผมพามาดูฝั่งด้านนี้นะครับมีการดีไซน์เบาะนะครับแบบใหม่นะครับเบาะแบบใหม่นะครับแล้วก็คอนโซลนะครับปรับเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่เครื่องเสียงหรือว่าเครื่องเล่นนะครับเข้ามาใหม่เลย เดี๋ยวพามาชมด้านในเลยนะครับ ในส่วนภายในนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขึ้นนั่งเนาะ ในส่วนภายใน ที่มีการปรับเปลี่ยนใหม่ อยู่ตรงด้านข้างนะครับอยู่ตรงด้านข้างประตู จะเป็นหุ้มหนังนะครับเป็นหนังสังเคราะห์ พร้อมกับตะเข็บด้ายสีน้ำตาลนะครับเป็นน้ำตาลอ่อน พร้อมแผงควบคุมสวิตช์นะครับ Piano Black สีดำเงานะครับมือเปิดเป็นเมทัลลิกนะครับแล้วก็ push start นะครับใส่มาในรุ่น Smart ขึ้นมานะครับในรุ่น Smart ขึ้นไปเลยนะครับปุ่ม push start พร้อมกุญแจนะครับ Smart Key ส่วนเครื่องเล่นนะครับ อันนี้คือแนะนำเลยนะครับ เครื่องเล่นมีขนาด 7 นิ้วนะครับ8 นิ้วแล้วก็ 9 นิ้วนะครับถ้าในเกรดพรีเมียมจะได้หน้าจอขนาด 9 นิ้วนะครับเป็นหน้าจอทัชสกรีนแบบตั้ง อันนี้เป็นการดีไซน์หน้าจอแบบใหม่นะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็ในส่วนของ Air นะครับ Air เป็น Air อัตโนมัตินะครับปรับได้แม่นยำเย็นทั่วถึงนะครับ ส่วนเกียร์นะครับเกียร์เป็นเกียร์ขั้นบันไดเหมือนเดิมนะครับไม่มีการปรับเปลี่ยนนะครับพร้อมกับ ช่องวางแก้วครับ2ตำแหน่ง แล้วก็มีไฟนะครับในเก๋งไฟส่องครับ ไฟส่องแก้วนะครับเป็นไฟสีน้ำเงิน นะครับ ส่วนฐานเกียร์เองนะครับก็เป็น Piano Black นะ ฐานเกียร์เป็น Piano Black พร้อมกับ metallic นะครับ รมดำนะครับ ตรงแถบด้านข้าง ครับนะด้านข้างนะ ทำให้รถดูสปอร์ตนะครับมากขึ้น ส่วนการดีไซน์เบาะนะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่ เบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะครับ พร้อมกับตะเข็บด้ายสีน้ำตาล แล้วก็จะมีแถบตรงด้านหลังเบาะนะครับ แถบด้านหลังเบาะจะเป็นสีน้ำตาล ถ้าในเกรดพรีเมียมนะครับ เกรดพรีเมียมจะได้เป็นแถบสีน้ำตาล แล้วก็ ตะเข็บด้ายสีน้ำตาล เบาะดีไซน์แบบสปอร์ตนะครับ ตรงปีกเบาะด้านข้างนะครับโอบกระชับนะครับ รับหลังของเรานะครับ เวลาเรานั่งนะครับโอบกระชับมากนะครับ นั่งสบายเลยนะครับ นั่งสบายเลย ส่วนพวงมาลัยเองครับเป็นพวงมาลัย ABS นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า พร้อมกับตะเข็บด้ายสีน้ำตาล โลโก้โตโยต้ารมดำพร้อมกับสีเมทัลลิกครับรมดำแล้วก็มีปุ่ม multifunction นะครับควบคุมเครื่องเสียง แล้วก็ควบคุมหน้าจอ MED แล้วก็ไฟหน้านะครับอัตโนมัตินะครับพร้อมกับระบบ Follow Me Home นะครับส่วนกระจกมองหลังครับตัดแสงอัตโนมัตินะครับอันนี้ใส่มาให้เลยในเกรดพรีเมียมขึ้นไปนะ พร้อมกับ lane sensor นะครับอันนี้คือ lane sensor นะครับแล้วก็ กล้องนะครับ ระบบเตือนออกนอกเลนนะครับจะอยู่ตรงนี้ แล้วก็กล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับอันนี้ใส่มาในเกรดพรีเมียมขึ้นไปเลยนะครับส่วนถุงลมนิรภัยนะครับมีทั้งหมดอยู่ 7.7 ตำแหน่งนะแล้วก็ระบบนะครับ ความปลอดภัยเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก ABS นะครับป้องกันล้อล็อก EBD กระจายแรงเบรก BA เสริมแรงเบรกครับ VSC ครับควบคุมการทรงตัว TRC ป้องกันล้อหมุนฟรีครับ HAC ออกตัวบนทางลาดชันนะครับอันนี้เป็นเขาเรียกว่าอุปกรณ์มาตรฐานเบื้องต้นนะครับ ที่ต้องใส่มาในรถ ยาริสทุกเกรดรุ่นเลยนะครับ แล้วก็จะเพิ่ม Toyota Safety Sense เข้ามาใหม่ครับ2ระบบ ก็คือระบบ PCS นะครับเตือนก่อนการชนนะครับ 2 ระบบ LDA นะครับเตือนออกนอกเลนนะครับอันนี้คือ 2 ระบบที่ใส่เข้ามาให้นะครับใน Toyota Safety Sense นะครับด้านหลังนะครับแน่นอนครับ ตรงด้านข้างประตูแผงด้านข้างประตูนะครับบุหนังสังเคราะห์สีน้ำตาลพร้อมกับตะเข็บด้ายครับสีน้ำตาลครับ แล้วก็แผงควบคุมสวิตช์นะครับ Piano Black ครับแล้วก็มือเปิดครับ สีเมทัลลิกนะครับ แล้วก็ลำโพงนะครับแล้วก็ที่วางแก้ว ครับวางแก้วน้ำได้นะครับหรือวางขวดน้ำได้นะครับขวดเล็ก เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นนั่งนะครับ เวลาเรานั่งนะครับไอตัว legroom เนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเหลือเยอะเลยนะครับ นั่งสบายนะครับ แล้วก็เวลาเรานั่งเอนครับก็นั่งสบายนะครับ ตัว headroom ครับก็เหลือๆนะคะ เหลือๆนะครับก็ประมาณครับเหลือประมาณ3นิ้วนะครับ ในส่วนของตัวเบาะด้านหลังนะครับ จะมีช่องเก็บเอกสารครับตรงเบาะด้านหลังครับ1จุด ครับ ตรงเบาะนะครับด้านหลังผู้โดยสาร แล้วก็ กล่องเก็บของครับตรงกลางดีไซน์ครับเป็นหนังสีน้ำตาลนะครับหนังสังเคราะห์สีน้ำตาลพร้อมกับตะเข็บด้ายสีน้ำตาล อันนี้ใส่มาทุกเกรดรุ่นนะครับเขาเรียกว่าช่อง fast charge นะครับหรือว่าช่องชาร์จโทรศัพท์ 2.1 แอมป์นะครับให้มา 2 จุดนะครับด้านหลัง เป็นแบบ Type C นะครับเนี่ยเป็นแบบ Type C โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตสรุปนะครับว่า All New Yaris นะครับ 2023 นะครับมีอะไรใหม่นะครับแล้วก็มีเพิ่มออปชันอะไรเข้ามาบ้าง แน่นอนครับในการดีไซน์ใหม่นะครับ กันชนด้านหน้าครับไฟหน้านะครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยนะครับกล้อง 360 องศานะครับแล้วก็ Toyota Safety Sense นะครับมีเตือนก่อนการชนกับเตือนออกเลนนะครับที่เพิ่มเข้ามาให้ แล้วก็ระบบนะครับที่ปัดน้ำฝนนะครับ Rain Sensor นะครับอัตโนมัตินะครับใส่มาให้กล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับใส่มาในเกรดพรีเมียมนะครับขึ้นไปนะครับแล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัติพร้อมช่องเสียบ USB ครับ 2.1 แอมป์นะครับภายในนะครับแล้วก็เครื่องเล่นนะครับหน้าจอขนาด 7 นิ้ว 8 นิ้ว แล้วก็ 9 นิ้วนะครับในส่วน 8 นิ้วกับ 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะครับในส่วน 7 นิ้วนะครับจะไม่รองรับนะครับ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ก็นะครับยังไง ฝากนะครับกดไลค์ครับกด Subscribe กดติดตามนะครับช่อง YouTube ของ Toyota Kaennakorn ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับคลิปหน้าว่าจะเป็นรุ่นไหนเนาะโอเคขอบครับ สวัสดีครับ